แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ แต่วันนี้พวกเขาอยู่ตรงไหน หลังการวางมือของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในปี 2013 โลกฟุตบอลเปลี่ยนไป และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เรื่องเล่าขอบสนามวันนี้ขอเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ที่รอวันกลับมา 12 ปีผ่านไป พวกเขาเปลี่ยนผู้จัดการทีมถึง 6 คน ได้แก่ เดวิด มอยส์ หลุยส์ ฟานกัล โชเซ่ มูรินโญ่ โอเล กุนาโซชา ราฟ รังนิก และลูเบน อมูริมในปัจจุบัน แม้จะใช้เงินเสริมทัพมากกว่า 1,000 ล้านปอนด์ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเพียง 6 ถ้วยรางวัล และฤดูกาลล่าสุด 2024-2025 ก็จบลงด้วยอันดับที่ 15 มีเพียง 42 คะแนน นับเป็นผลงานที่แย่ที่สุดในรอบกว่าครึ่งศตวรรษ พวกเขาแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกมากกว่าช่วงยุคเฟอร์กูสัน ทั้งที่เล่นน้อยกว่า และทีมก็ยังไร้ทิศทางที่ชัดเจน ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์อย่างต่อเนื่อง ลิเวอร์พูลกลับมายิ่งใหญ่ภายใต้การนำของคล็อป อาร์เซนอลวางรากฐานใหม่จากเยาวชน เชลซีและนิวคาสเซิลพัฒนาโครงสร้างสโมสรสู่มาตรฐานยุโรป แต่แมนยูยังคงวนเวียนกับปัญหาเดิม ภายในทีมเต็มไปด้วยความตึงเครียด ห้องแต่งตัวขาดความเป็นน้ำหนึ่งจิตใจ แผนการเล่นไม่มีทิศทาง นักเตะหลายคนขาดแรงจูงใจ และแฟนบอลจำนวนมากก็เริ่มหมดศรัทธา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเป็นปีศาจแดงอยู่จริงหรือ หรือเหลือเพียงชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ นี่คือสโมสรที่เคยทำให้ทั้งโลกต้องเกรงขาม แต่วันนี้กลับเป็นทีมที่คู่แข่งมองข้าม พวกเขายังจะกลับมาได้หรือไม่ แต่คำถามสำคัญคือ ใครจะเป็นคนปลุกปีศาจตนนี้ให้ตื่น แล้วอโมริมจะเป็นคนที่ใช่หรือไม่ และควรคาดหวังจากสิ่งใด สิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการในวันนี้ อาจไม่ใช่นักเตะชื่อดังหรือเงินอีกก้อนโต แต่คือแผนระยะยาวที่ชัดเจน ความมั่นคงในแนวทาง และการสร้างวัฒนธรรมทีมขึ้นใหม่จากราก การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเป็นไปได้ ถ้าทุกฝ่ายเดินไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ทีมงาน นักเตะ หรือแม้แต่แฟนบอลเอง เพราะตราบใดที่เสียงเชียร์ยังไม่เงียบ และความหวังยังไม่หมด ปีศาจแดงก็ยังมีโอกาสจะกลับมาอีกครั้ง นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงที่ยังไม่ตาย และยังมีแฟนบอลที่รอให้พวกเขาลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง
Best in the Premier League, they're best in the Champions League. England's 11th triumph, level now with Italy and Spain, and Chelsea the fifth English loser following.
นี่คือ scorefootball.com ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู